คุณเคยเข้าใจผิดไหมครับว่า ทำไมกามหมายถึงแค่เรื่องบนเตียง ถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณกำลังพลาดความจริงที่สำคัญที่สุดของชีวิตไป เพราะกามในความหมายของพระพุทธองค์นั้นกว้างขวางลึกซึ้งและน่ากลัวกว่าที่คุณคิดเป็นร้อยเท่า มันคือกับดักที่มองไม่เห็นที่ขังเราไว้ในความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเป็นรสชาติอาหารที่ติดลิ้น เสียงเพลงที่ติดหู หรือยอดไลค์ที่ติดใจ วันนี้ผมจะพาคุณไปไขรหัสลับที่ชาวพุทธจำนวนมากยังเข้าใจคลาดเคลื่อน ผ่านบทสนทนาที่จะพลิกมุมมองของคุณไปตลอดกาล เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะคำตอบในข้อที่ 20 จะเปลี่ยนวิถีที่คุณมองความสุข ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในสมัยพุทธกาล ณ วัดเชตวันมหาวิหาร ยามบ่ายที่ร่มรื่นด้วยแมกไม้ มีบุตรเศรษฐีหนุ่มเจ้าสำราญนามว่ากามิน ผู้เพียบพร้อมด้วยรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ เขาใช้ชีวิตเสพสุขอย่างเต็มที่ แต่กลับพบว่ายิ่งเสพยิ่งโหยหา ยิ่งเติมยิ่งไม่เต็ม ความว่างเปล่ากัดกินหัวใจ จนเขาเริ่มสงสัยในวิถีชีวิตของตนเอง กามินจึงตัดสินใจเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อทูลถามความจริงเกี่ยวกับความสุขที่เขาไล่ล่ามาทั้งชีวิต ข้อที่หนึ่งกามินกราบทูลถามด้วยความสงสัยว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ถูกสอนมาว่าความสุขสูงสุดคือการได้เสพสมในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส แต่ทำไมข้าพระองค์ยิ่งเสพกลับยิ่งทุกข์ ข้าพระองค์อยากทราบว่าแท้จริงแล้วกามตัณหาคืออะไรกันแน่ มันคือปีศาจร้าย หรือคือความจำเป็นของมนุษย์พระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสตอบด้วยพระสุรเสียงที่สงบเย็นว่า ดูก่อนกามิน เธอจงตั้งใจฟัง กามตัณหาไม่ใช่ปีศาจที่มีเขี้ยวงง แต่มันคือความทะยานอยากของจิต ความกระหายที่จะเสพเสวยอารมณ์ที่น่าใคร่ น่าพอใจ ทางตา หู จมูก ลิ้น และกาย มันคืออาการที่จิตหิวโหยอารมณ์ เหมือนคนที่กระหายน้ำเค็ม ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย กามตัณหา คือเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟแห่งความทุกข์ลุกโชนไม่รู้จบ ข้อที่สองข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่ากามคือเรื่องเพศรสเท่านั้น ความเข้าใจนี้ถูกต้องหรือไม่ พระองค์ตรัสว่าเป็นความเข้าใจที่คับแคบนักกามิน เรื่องเพศรสเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกามเท่านั้น ในทางธรรม กามครอบคลุมถึงกามคุณห้า คือรูปที่สวยงาม เสียงที่ไพเราะ กลิ่นที่หอมหวน รสที่อร่อย และสัมผัสที่นุ่มนวล แม้แต่ความพอใจในเสื้อผ้าสวยๆ อาหารจานโปรด หรือบ้านหลังใหญ่ ทั้งหมดล้วนจัดอยู่ในข่ายของกามทั้งสิ้น มันคือกรงขังที่ตกแต่งไว้อย่างวิจิตรเพื่อขังผู้ไม่รู้ไว้ข้างใน ข้อที่3ถ้าเช่นนั้น วัตถุสวยงามต่างๆในโลกนี้คือตัวกิเลสใช่หรือไม่ พระองค์ตรัสแยกแยะให้เห็นชัดเจนว่า ไม่ใช่หรอกกามิน เราต้องแยกให้ออก ระหว่างวัตถุกามกับกิเลสกาม วัตถุกามคือสิ่งของภายนอก ผู้หญิงสวย อาหารอร่อย เพชรนิลจินดา สิ่งเหล่านี้เป็นกลางๆ ไม่ใช่กิเลสในตัวมันเอง แต่กิเลสกามคือความกำหนัดยินดีในใจของเธอต่างหาก ต่อให้โลกนี้ไม่มีสิ่งของสวยงาม แต่ถ้าใจเธอยังมีความอยาก เธอก็จะสร้างวิมานในอากาศขึ้นมาเสพเองอยู่ดี ดังนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ของ แต่อยู่ที่ใจ ข้อที่4ทำไมพระองค์จึงตรัสว่ากามให้ความสุขน้อย แต่ให้ความทุกข์มาก พระองค์ตรัสเปรียบเทียบว่า กามเปรียบเหมือนชิ้นกระดูกที่เปื้อนเลือด สุนัขที่หิวโซ เมื่อได้กระดูกเปื้อนเลือดมา ก็ก้มหน้าก้มตาแทะ มันได้รสชาติเลือดเพียงเล็กน้อย แต่ไม่มีเนื้อให้กินให้อิ่ม ยิ่งแทะก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งหิวและปากก็เจ็บ ความสุขจากกามก็เช่นกัน เป็นความสุขชั่วแวบเดียว แต่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากในการแสวงหา การดูแลรักษา และความโศกเศร้าเมื่อต้องพลัดพราก ข้อที่5ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้ากามเป็นทุกข์ ไฉนมนุษย์ทั้งหลายจึงยังลุ่มหลงกันอยู่เล่า พระองค์ตรัสว่า เพราะกามมีอัสสาทะหรือรสอร่อยเป็นเหยื่อล่อ มันให้ความสุข ความพึงพอใจในเบื้องต้น เหมือนน้ำผึ้งที่ทาอยู่บนคมมีด สัตว์โลกที่ลิ้นสัมผัสน้ำผึ้งย่อมติดใจในรสหวาน จนลืมมองเห็นคมมีดที่จะบาดลิ้นในภายหลัง ความหลงในรสอร่อยนี้เองที่ปิดบังตาปัญญาไว้ไม่ให้เห็นโทษภัย ข้อที่6โทษภัยของกาม หรืออาทีนวะ ที่ร้ายแรงที่สุดคืออะไร พระองค์ตรัสว่ากามเปรียบเหมือนคบเพลิงหญ้าที่บุคคลถือทวนลม หากเขาไม่รีบปล่อย ไฟย่อมลามมาไหม้มือ ไหม้แขน และไหม้ตัวเขาเอง กามนำมาซึ่งความขัดแย้ง การแย่งชิง การฆ่าฟัน พี่น้องทะเลาะกันเพราะทรัพย์ กษัตริย์ทำสงครามกันเพราะดินแดน ชายหญิงฆ่ากันเพราะความหึงหวง ต้นเหตุทั้งหมดล้วนมาจากความปรารถนาในกามทั้งสิ้น ข้อที่ 7 สำหรับฆราวาส การแสวงหาความสุขจากกามถือเป็นความผิดบาปหรือไม่ พระองค์ตรัสด้วยความเข้าใจว่าไม่ถือเป็นบาป หากแสวงหาโดยชอบธรรม และบริโภคโดยไม่เบียดเบียนใคร การเป็นฆราวาสย่อมยังต้องเกี่ยวข้องกับกาม หรือกามโภคี แต่จงเป็นผู้บริโภคกามอย่างผู้รู้เท่าทัน ไม่ใช่บริโภคอย่างทาส รู้จักหา รู้จักใช้ และรู้จักแบ่งปัน อย่าให้กามเป็นนายเหนือหัว ที่สั่งให้เธอไปทำชั่วเพื่อแลกมันมา ข้อที่ 8 ข้าพระองค์จะเสพกามอย่างไรไม่ให้จิตใจตกต่ำ พระองค์ตรัสแนะนำว่าจงเห็นโทษของมัน แม้ในขณะที่กำลังเสพ เหมือนคนที่กินเนื้อตากแห้ง เพื่อประทังชีวิตกลางทะเลทราย กินเพียงเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้ เพื่อทำหน้าที่ อย่ายึดติดว่ามันเป็นของเรา หรือเป็นความสุขที่เที่ยงแท้ เมื่อได้มาก็ไม่ลิงโลดใจ เมื่อเสียไปก็ไม่ฟูมฟาย นี่คือวิถีของผู้ครองเรือนที่มีปัญญา ข้อที่ 9 การกดข่มความอยาก หักห้ามใจด้วยความรุนแรง เป็นวิธีที่ถูกต้องหรือไม่ พระองค์ตรัสว่าการกดข่มไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถาวร เหมือนการเอาหินทับหญ้า พอเอาหินออก หญ้าก็งอกงามกว่าเดิม ทางที่ถูกคือการใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริง ให้เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ความใคร่ เมื่อเห็นบ่อยๆ จิตจะเกิดความเบื่อหน่าย หรือนิพพิทา และคลายความยึดติดเอง โดยไม่ต้องไปบังคับกดข่มมัน ข้อที่ 10 อะไรคืออุบายวิธีที่จะช่วยบรรเทาไฟราคะที่กำลังลุกโชน พระองค์ตรัสสอนอสุภกรรมฐาน หรือกายคตาสติ เมื่อจิตเกิดความกำหนัดในรูปสวยงาม จงพิจารณาลอกหนังหุ้มออก มองเข้าไปถึงเนื้อ เลือด และกระดูก ถามตัวเองว่าสิ่งที่น่าใคร่นั้นอยู่ตรงไหน ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง หรือของเสียในร่างกาย เมื่อพิจารณาเห็นความเป็นปฏิกูล ความงามจอมปลอมจะพังทลาย ไฟราคะจะดับลง เพราะเชื้อฟืนแห่งความหลงผิดถูกทำลายไป ข้อที่ 11 ถ้าข้าพระองค์ต้องการความสุขที่เหนือกว่ากาม มีสิ่งใดทดแทนได้ พระองค์ตรัสถึงเนกขัมมะสุข ความสุขจากการออกจากกาม ปราณีตกว่าความสุขจากกามร้อยเท่าพันเท่า นั่นคือความสุขจากความสงบหรือสมาธิ เมื่อจิตสงบจากนิวรณ์ สงบจากความกระวนกระวาย จิตจะสัมผัสกับปิติ และสุขที่เย็นฉ่ำ เป็นความสุขที่ไม่อิงอาศัยวัตถุ เป็นอิสระและอิ่มเอมใจ ผู้ที่ได้ลิ้มรสความสุขนี้แล้ว จะไม่โหยหาความสุขจากกามอีกเลย ข้อที่ 12 ทำไมบางคนมีทุกอย่างแล้ว แต่ยังรู้สึกขาดไม่เคยพอ พระองค์ตรัสเปรียบเทียบว่า เพราะตัณหาเปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไม่เคยเต็มฝั่ง ต่อให้ฝนตกห่าใหญ่แค่ไหน แม่น้ำก็ยังรับน้ำได้อีก หรือเปรียบเหมือนไฟที่ไม่เคยอิ่มเชื้อ ยิ่งเติมเชื้อ ไฟยิ่งลุกโชน คนที่ไม่รู้จักคำว่าพอ ต่อให้มีภูเขาทองคำสองลูก ก็ยังไม่พอ ความอิ่มเต็มไม่ได้เกิดจากการเพิ่มสิ่งของ แต่เกิดจากการลดความอยากในใจ ข้อที่ 13 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การถือศีลแปดช่วยลดละกามได้จริงหรือ พระองค์ตรัสว่าศีลแปดคือแบบฝึกหัดขั้นสูงของการขัดเกลากาม การงดเว้นอาหารเย็น งดเว้นการดูมหรสพ งดเว้นที่นอนสูงใหญ่ เป็นการฝึกฝืนความเคยชิน เพื่อให้จิตเข้มแข็ง เป็นการจำลองชีวิตของพระอรหันต์ เมื่อกายไม่ถูกปรนเปรอด้วยกาม จิตย่อมมีโอกาสตื่นรู้และสงบได้ง่ายขึ้น เป็นบันไดขั้นสำคัญสู่การหลุดพ้น ข้อที่ 14 ในยุคสมัยที่สิ่งยั่วยุมีอยู่รอบตัว ข้าพระองค์จะรักษาใจอย่างไร พระองค์ตรัสสอนเรื่องอินทรีย์สังวร จงสำรวมระวัง ทวารทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เปรียบเหมือนเต่าที่หดหัวและขาเข้ากระดองเมื่อภัยมา เมื่อตาเห็นรูป สักแต่ว่าเห็น อย่าให้กิเลสครอบงำ เมื่อหูได้ยิน สักแต่ว่าได้ยิน จงเป็นนายทวารที่เข้มงวด ตรวจสอบแขกแปลกหน้าหรืออารมณ์ที่จะเข้ามาในจิตใจ ถ้ารู้ว่าเป็นโจรหรือกิเลส อย่าเปิดประตูรับ ข้อที่ 15 ความรักความผูกพัน ถือเป็นกามที่ควรละทิ้งหรือไม่ พระองค์ตรัสแยกแยะระหว่างเปมะ หรือความรักใคร่ กับเมตตา ความรักที่เจือด้วยราคะและความยึดติดย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ ที่ใดมีรักที่นั่นมีโศก แต่เมตตาคือความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ไม่หวังครอบครอง จงเปลี่ยนความรักแบบเจ้าของให้เป็นความรักแบบกัลยาณมิตร รักด้วยปัญญา รู้จักปล่อยวางเมื่อถึงเวลาต้องพลัดพราก เช่นนี้ความรักจะไม่เป็นพิษ แต่จะเป็นโอสถชโลมใจ ข้อที่ 16 ถ้าข้าพระองค์ละกามได้แล้ว ชีวิตจะจืดชืดไร้รสชาติหรือไม่ พระองค์ตรัสว่าตรงกันข้ามเลยกามิน ชีวิตที่พ้นจากกาม คือชีวิตที่รสชาติกลมกล่อมที่สุด เธอจะเห็นความงามของโลกตามความเป็นจริง โดยไม่มีแว่นสีของกิเลสมาบดบัง เธอจะกินข้าวอร่อยขึ้น เพราะกินด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยความตะกะ เธอจะมีความสุขง่ายขึ้น กับสายลม แสงแดด และความดีงาม ชีวิตจะเบาสบาย เพราะไม่ต้องแบกภาระในการไล่ล่าและรักษาวัตถุกาม ข้อที่ 17 การบรรลุธรรมเป็นโสดาบันต้องละกามให้หมดสิ้นเลยหรือไม่ พระองค์ตรัสว่ายังไม่จำเป็น พระโสดาบันยังครองเรือนได้ ยังมีคู่ครองได้ แต่ท่านละความเห็นผิดว่ากายนี้เป็นตัวเรา และท่านมีศีลห้าบริสุทธิ์ ไม่ละเมิดกามในทางที่ผิด ท่านยังเสพกามอยู่ แต่เสพอย่างผู้มีสติและรู้ทางออก กามไม่สามารถฉุดท่านลงสู่อบายภูมิได้อีกแล้ว ข้อที่ 18 แล้วขั้นไหนเล่าที่กามตัณหาจะขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง พระองค์ตรัสว่าในชั้นพระอนาคามี เมื่อจิตเข้าถึงธรรมขั้นสูงนี้ กามราคะจะถูกทำลายจนหมดสิ้น เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดยอดด้วน ไม่อาจงอกงามได้อีก จิตของท่านจะบริสุทธิ์จากความใคร่ ไม่หวั่นไหวต่อรูป เสียง กลิ่น รสใดๆ ท่านจะเป็นผู้มีพรหมจรรย์ที่สมบูรณ์โดยอัตโนมัติ ข้อที่ 19 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ควรเริ่มต้นฝึกฝนตั้งแต่วันนี้ด้วยวิธีใดที่ง่ายที่สุด พระองค์ตรัสว่าจงเริ่มด้วยการรู้จักพอหรือสันโดษ พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ และหมั่นเจริญสติในชีวิตประจำวัน เมื่อความอยากเกิดขึ้น ให้รู้ทันว่าความอยากเกิดขึ้นแล้ว อย่าเพิ่งรีบสนองความอยากนั้น ให้ชะลอเวลาดูมันไปก่อน เธอกำลังฝึกเป็นเจ้านายของตัณหา ทีละเล็ก ทีละน้อย แล้วโซ่ตรวนแห่งกามจะค่อยๆคลายออกเอง ข้อที่ 20 คำถามสุดท้าย กามินกราบทูลด้วยความศรัทธาอย่างที่สุด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สรุปแล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ข้าพระองค์อยู่ร่วมกับกามในโลกนี้ได้ โดยไม่ถูกมันเผาผลาญจนกว่าจะถึงวันหลุดพ้น พระพุทธองค์ประทานโอวาทที่เป็นหัวใจสำคัญว่า ดูก่อนกามิน หัวใจนั้นคือการเห็นกามเป็นเพียงทางผ่าน จงใช้ชีวิตในโลกนี้เหมือนคนที่เดินผ่านสวนดอกไม้ ชื่นชมความงามได้ ดมกลิ่นหอมได้ แต่อย่าเก็บดอกไม้ใส่กระเป๋า และอย่าคิดจะนอนเฝ้าสวนนั้น จงเดินต่อไปข้างหน้า มุ่งหน้าสู่วิมุตติ หรือความหลุดพ้น ใช้ร่างกายที่อาศัยข้าวปลาอาหารนี้ สร้างบารมี เปลี่ยนพลังงานจากกามให้เป็นพลังงานแห่งความตื่นรู้ เมื่อเธอทำได้เช่นนี้ กามจะเป็นเพียงพื้นดิน ให้เธอเหยียบย่ำเพื่อก้าวเดิน ไม่ใช่หลุมพรางที่จะฝังเธอให้จมดินอีกต่อไป เมื่อกามินได้ฟังดังนั้น ดวงตาแห่งธรรมก็เปิดกว้างขึ้น ความเร่าร้อนในใจที่เคยแผดเผากลับเย็นลงอย่างน่าอัศจรรย์ เขาเข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเอาเข้า แต่อยู่ที่การเอาออก ซึ่งความยึดติดนั่นเอง เอาละครับคุณผู้ฟัง เรามาสรุปบทเรียนสำคัญทั้ง 20 ข้อ เพื่อเป็นคู่มือการอยู่เหนือโลกกาม ให้คุณนำไปปรับใช้ครับ 1. กามตัณหา คือความหิวโหยของจิต ไม่ใช่แค่เรื่องเพศ 2. กามคุณ 5 รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ล้วนเป็นกับดัก 3. วัตถุไม่ผิด ผิดที่ใจเข้าไปยึดติด คือกิเลสกาม 4. สุขน้อย ทุกข์มาก เหมือนสุนัขแทะกระดูกเปื้อนเลือด 5. รสอร่อย อัสสาทะ คือเหยื่อล่อที่บังตาปัญญา 6. โทษภัย คืออาทีนวะ เหมือนถือคบไฟทวนลม ไหม้มือตัวเอง 7. ฆราวาสเสพได้ แต่ต้องเสพอย่างผู้รู้ทัน ไม่ใช่ทาส 8. กินเพื่ออยู่ เหมือนกินเนื้อตากแห้ง เพื่อข้ามทะเลทราย 9. อย่ากดข่ม แต่ใช้ปัญญาพิจารณาความไม่เที่ยง 10. อสุภกรรมฐาน ลอกหนังออก ดูความจริงข้างใน 11. เนกขัมมะสุข สุขจากความสงบ ปราณีตกว่ากาม 12. ไฟไม่เคยอิ่มเชื้อ เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ ต้องหยุดที่ใจ 13. ศีลแปดคือการฝึกฝืนความชินเพื่อจิตที่แกร่งขึ้น 14. อินทรีย์สังวร เป็นนายทวาร เฝ้าตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ 15 เปลี่ยนรักเป็นเมตตา รักโดยไม่ครอบครอง คือรักที่เย็น 16 ชีวิตไม่จืดชืด แต่จะกลมกล่อมด้วยรสพระธรรม 17 โสดาบันยังเสพ แต่มีขอบเขต และไม่ผิด 8 อนาคามี คือขั้นที่ตัดกามได้เด็ดขาดสิ้นเชิง 19 รู้จักพอ คือจุดเริ่มต้นของการเป็นไท 20 และสุดท้ายเห็นกามเป็นทางผ่าน ชมสวนได้แต่อย่านอนเฝ้า คุณผู้ฟังครับ โลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งสวยงามยั่วยวนใจ แต่อย่าลืมว่าเราคือนักเดินทางที่แวะมาเพียงชั่วคราว อย่ามัวแต่เพลิดเพลินเก็บดอกไม้ริมทาง จนลืมเป้าหมายที่แท้จริง นั่นคือการพาจิตวิญญาณของคุณกลับบ้านแห่งความสงบเย็น สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขที่เหนือกว่ากาม และเป็นอิสระจากสิ่งพันธนาการทั้งปวงครับ สวัสดีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ